ใบงานที่ 1 รวบรวมทีมทำงานค่ะ หัวใจสำคัญของใบงานนี้ก็คือ ในการขับเคลื่อนงานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีคนทำงานที่มีทักษะและความถนัดที่หลากหลายนะคะ หลังจากที่ทีมทุกคนเนี่ยได้วิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าถนัดอะไรนะคะ เราก็จะมาลงชื่อในบทบาทที่อยากจะทำค่ะ1คนสามารถลงได้หลายบทบาทนะคะ บทบาทที่ว่าก็คือผู้พัฒนาทีมนะคะ ผู้จัดการข้อมูล ผู้ทำงานชุมชน ผู้ประสานภาคีค่ะ ลงชื่อใส่เบอร์ติดต่อไว้ และถ้าเราเห็นว่ามีใครอีกนะที่อยากจะชวนเข้ามาร่วมทีมก็เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยค่ะ
และถ้าเราอยากรู้ว่าคุณลักษณะของทีมมีอะไรบ้าง ใบนี้เลยค่ะ 4 บทบาทหลักคุณลักษณะคนทำงาน ด้านล่างนี้จะบอกไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ และถ้าอยากให้ทีมชุมชนของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ อยากเชิญชวนให้สภาเด็กและเยาวชนเข้าร่วมทำงานด้วยนะคะ หรือว่าเป็นน้องๆเยาวชนในพื้นที่ก็ได้ค่ะ ใบงานที่ 2.1 สำรวจความพร้อมของทีมทำงาน ใบงานที่ 2.1 สำรวจความพร้อมรายบุคคล ใบงานนี้นะคะเราถ่ายเอกสารให้กับทุกคนได้เลยค่ะ แล้วเราก็ติ๊กถูกในข้อที่เราเห็นด้วยนะคะ ซึ่งไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะมีข้อที่ไม่เห็นด้วยจำนวนมากนะคะ เพราะว่าใบงานนี้หัวใจก็คือการประเมินความพร้อม การประเมินความเข้าใจในระดับบุคคลนะคะ เพื่อเปิดพื้นที่ที่จะทำให้เราทำงานร่วมกันอย่างเข้าใจค่ะ ใบงานนี้จะมี 3 ส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่ 1 กันค่ะ ทัศนคติที่เกี่ยวกับวัยรุ่นเพศและอนามัยเจริญพันธุ์ วัยรุ่นหญิงที่ท้องมักเป็นคนที่ใจแตกหรือครอบครัวมีปัญหา
ไม่น่าจะใช่ค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นหญิงที่อยู่ในครอบครัวที่ อบอุ่น ก็มีปัญหานี้เหมือนกัน น่าจะเป็นเรื่องของ ไม่มีความรู้เรื่องการป้องกันตัวเองมากกว่าค่ะ
ส่วนที่ 2 ทัศนคติต่อเรื่องการบูรณาการ การบูรณาการงานระหว่างภาคีใช้เวลามาก และมักไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ
อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าถ้ามีการวางแผนที่ดีตามขั้นตอน แล้วก็ทุกคนได้คิดงานร่วมกันวางเวลาไว้ชัดเจนเนี่ยมันก็จะย่นระยะเวลาการทำงานแล้วทุกคนร่วมมือกันค่ะ
ส่วนที่ 3 ประเมินความเข้าใจในโครงการด้านความรู้และทักษะ เราไปดูกันค่ะ นักเรียนที่ตั้งครรภ์สามารถเรียนจนจบได้โดยไม่ต้องหยุดเรียนหรือย้ายโรงเรียน
อันนี้ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นไปตามพรบเลยค่ะว่า สถานศึกษาจะต้องให้คำปรึกษาช่วยเหลือคุ้มครองวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ให้เรียนต่อเนื่องได้อย่างเหมาะสมค่ะ
เมื่อประเมินจนครบทั้งใบแล้วนะคะ ก็เอาข้อมูลตรงนี้มาแลกเปลี่ยนกันค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมบันทึกความรู้สึกของเราด้วยนะคะ
ที่เราต้องบันทึกความรู้สึกเนี่ยเพราะว่าในการแลกเปลี่ยนทัศนคติอะค่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าจะมีการถกเถียงกันแล้วก็เห็นไม่ตรงกันนะคะความรู้สึกที่อึดอัดหรือเอ๊ะไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วค่ะแต่หลักก็คือว่าให้เราเปิดใจรับฟังเหตุผลแม้ว่าจะเป็นเหตุผลที่ไม่ตรงกันกับเราค่ะ
เสริมพิเศษค่ะสำหรับเรื่องทัศนคติอ่านในคู่มือนี้ได้นะคะ ใบงานที่ 2.2 สำรวจความพร้อมทีมงาน ใบงานนี้นะคะจะเชื่อมโยงต่อจาก 2.1 ที่สำรวจความพร้อมของบุคคลค่ะ ซึ่งหัวใจของใบงานนี้ก็คือว่าเราจะได้มาแลกเปลี่ยนว่าเรามีทัศนคติต่อเรื่องนี้ หรือมีแนวคิดต่อเรื่องนี้อย่างไรค่ะ เพราะว่าเป็นการสำรวจความพร้อมของทีมงานค่ะ ก็อาจจะเอาข้อมูลนี้นะคะ ฉายขึ้นจอใหญ่เพื่อที่จะได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ ใบงานนี้มี 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 ทัศนคติที่เกี่ยวกับวัยรุ่น เพศ และอนามัยการเจริญพันธุ์ ส่วนที่ 2 ค่ะ ทัศนคติต่อเรื่องการบูรณาการ ส่วนที่ 3 ประเมินความเข้าใจในโครงการด้านความรู้ ทักษะ แม้ว่าจะเหมือน 2.1 นะคะ แต่หัวข้อภายในต่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ วัยรุ่นทุกคนควรได้เรียนรู้เรื่องเพศวิถีศึกษา
ถูกต้องค่ะอันนี้เห็นด้วยเลยค่ะทุกคนต้องได้เรียนค่ะ
เราก็เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่วัยรุ่นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กประถมได้มาเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาเนาะ เรื่องเพศเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเพศสัมพันธ์ไง แต่ว่ามันเป็นเรื่องเพศที่หลากมิติกว่านั้น ถ้าเด็กๆได้เตรียมตัวก็จะดีมากเลย
ค่ะ
ทีมมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ
ไม่เห็นด้วยนะถ้าประเมินความพร้อมของทีมตอนนี้ยังไม่มีประสิทธิภาพเลยเพราะว่าต้องใช้เวลามากในการประสานชวนทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมก็เลยคิดว่ายังไม่มีตอนนี้
เราว่ายังไม่ถึงกับไม่มีเนาะแต่เราอยากจะตอบว่าไม่แน่ใจมากกว่า เพราะว่าที่ผ่านมาเราต้องยอมรับก่อนว่าหน่วยงานของเราเนี่ยอยู่ห่างกัน ทีมงานของเราก็บ้านไกลกันเราก็เลยใช้สื่อเนาะใช้ไลน์กลุ่มไลน์เนี่ยมาเป็นการในตัวเชื่อมในการพูดคุย แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าทีมทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบข้อมูลกลับมา ตอบสติกเกอร์กลับมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเข้าใจภาพตรงกันหรือเปล่า การพูดคุยแลกเปลี่ยนแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ทีมของเราค่ะเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็หาแนวทางในการร่วมกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในส่วนนี้เมื่อเราแลกเปลี่ยนกันเสร็จแล้ว แต่ละบุคคลนะคะ ก็บันทึกความรู้สึกหลังร่วมกิจกรรมสำรวจค่ะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าตัวเราคิดยังไงนะคะ
ใบงานที่ 3 นะคะสำรวจระดับความพร้อมของชุมชน หัวใจสำคัญของใบงานนี้ก็คือว่า เนื่องจากว่าชุมชนเนี่ยมีระดับความพร้อมที่แตกต่างกันนะคะ การได้สำรวจก่อนเนี่ยก็จะนำไปสู่การออกแบบการทำงานร่วมกันที่เหมาะสมได้นะคะ ระดับความพร้อมเนี่ยจะมีอยู่ 4 ระดับนะคะ ระดับที่ 1 ระดับที่ 2 3 4 ระดับที่ 1 จะเป็นเรื่องของทีมเข้าใจสถานการณ์นะคะ ระดับที่ 2 ท้องถิ่นชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ระดับที่ 3 สร้างระบบแก้ไขปัญหาเชิงรุก และระดับที่ 4 คือมีระบบการทำงานที่ยั่งยืนในชุมชน ในแต่ละระดับจะมีอยู่ 4 ใบงานนะคะ ก็คือใบงานที่ 3.1 3.2 3.3 และ 3.4 เดี๋ยวเราไปดูใบงานที่ 3.1 กันนะคะ ใบงานที่ 3.1 ความพร้อมระดับที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องของทีมงานเข้าใจสถานการณ์และมีข้อมูลปัญหาและความพร้อมของพื้นที่นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 3 เรื่องที่จะต้องมาสำรวจ checklist กันนะคะ ว่ามีหรือไม่นะคะ มีข้อมูลพื้นฐาน เข้าใจปัญหาของชุมชน มีแผนแก้ไขร่วมกันนะคะ โดยทั้ง 4 ฝ่ายค่ะ จะมา checklist ของตัวเอง มีผู้พัฒนาทีม ผู้ทำงานชุมชน ผู้จัดการข้อมูล ผู้ประสานภาคี ก็จะ checklist บทบาทของตัวเองว่าได้ทำหรือไม่นะคะ ใน 3 เรื่องเหล่านี้นะคะ
ใบงานที่ 3.2 ความพร้อมระดับ 2 ท้องถิ่นชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ใบงานนี้นะคะ เราจะดูกันไปตามภารกิจทั้ง 9 ค่ะ
เอ๊ะสังเกตดูในภารกิจทั้ง 9 เนี่ยมีสีที่ไม่เหมือนกันบางภารกิจก็มีสีเดียวมีหลายสีอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงคะ
เราจะเห็นนะคะว่าที่กรอบสี่เหลี่ยมนี้สีต่างกันเนาะก็ให้ดูค่ะว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายของเรานะคะ เป็นฝ่ายนั้นเป็นสีไหน เราก็ลองไป checklist ติ๊กที่อันนั้น ถ้าเกิดว่าทำแล้วอ่ะก็ติ๊ก ถ้าเกิดว่ายังไม่ทำไม่เป็นไรค่ะ โดยที่สีเขียวนะคะ จะหมายถึงผู้พัฒนาทีม สีแดงหมายถึงผู้ทำงานชุมชน
ค่ะ
สีฟ้าหมายถึงผู้จัดการข้อมูล และสีเหลืองอะค่ะ หมายถึงผู้ประสานงานภาคีค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าเราอยากรู้ว่าภารกิจ
อ๋อค่ะ
9 ด้านนี้ หมายความว่าอย่างไรนะคะ ให้ไปดูในคู่มือหน้า 15-18 ค่ะ จะมีบอกอย่างละเอียดเลยค่ะ ว่าภารกิจ 9 ด้านคืออะไร
ใบงานที่ 3.3 ความพร้อมระดับที่ 3 นะคะ ใบงานนี้เราก็จะมา checklist การสร้างระบบแก้ไขปัญหาเชิงรุกของพื้นที่ค่ะ โดยจะมีหัวข้อให้ checklist ดังนี้นะคะ ระบบบริการสังคม การมีส่วนร่วมกับจังหวัด ชุมชนดูแลจัดการพื้นที่ตนเองได้ โดยทั้ง 4 ทีมนี้ค่ะ ก็จะมาลงรายละเอียดดังนี้นะคะ ผู้พัฒนาทีมก็จะมาดูว่าในทั้ง 3 ส่วนเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ผู้ทำงานชุมชนก็เช่นเดียวกันนะคะ มีรายละเอียดลงไปแบบนี้ ผู้จัดการข้อมูลก็จะมีรายละเอียดลงไปนะคะ และผู้ประสานงานภาคีก็จะแตกย่อยลงไปใน 3 เรื่องนี้ว่าได้ทำหรือไม่นะคะ มีข้อไหนติ๊กข้อนั้นถ้ายังไม่มีก็เว้นไว้ค่ะ
ไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยทำนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาจับผิดกันและกันนะคะ แต่ว่าเรามาเช็คข้อมูลเบื้องหลังว่าที่ผ่านมาเราเคยทำแล้วหรือยังเพื่อที่จะพัฒนาทีมของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ใบงานที่ 3.4 ความพร้อมระดับที่ 4 ใบงานนี้นะคะ เราจะมา checklist เพื่อจะรักษาความต่อเนื่องในการทำงานค่ะ นั่นก็คือว่ามาดูว่ามีระบบการทำงานที่ยั่งยืนอยู่ในชุมชนเราแล้วหรือยังนะคะ โดยที่ทั้ง 4 ทีมค่ะ ก็จะต้องมา checklist ทีมผู้พัฒนาทีมนะคะ ก็จะมาดูว่าเรื่องของการรักษาความต่อเนื่องในงานเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะคะ ผู้ทำงานชุมชนก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมีข้อย่อยให้เลือกนะคะ ผู้จัดการข้อมูลก็จะมีข้อย่อยอยู่ 3 ข้อนะคะ ผู้ประสานงานภาคีก็จะมีอยู่ 2 ข้อที่จะให้ checklist นะคะ checklist ในจุดที่เราได้ทำแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ทำก็เว้นว่างไว้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอาจจะกำลังเริ่มต้นการทำงานระดับชุมชนกันอยู่เนาะอาจจะยังไม่ได้มีจำนวนมากค่ะ แต่ว่าใบ 3.4 นี้สามารถที่จะดึงเอามาใช้ได้ตลอดเวลา เวลาเราทำโครงการไปสักพักหนึ่งทำกิจกรรมไปสักพักหนึ่งนะคะ ทีมก็จะเอามาคุยกันว่ามีข้อไหนเพิ่มเติมแล้วบ้างหรือยัง เพราะว่าถ้ามีครบทุกข้อเลยเนี่ยมีแนวโน้มว่างานในชุมชนของเราเนี่ยจะนำไปสู่ความยั่งยืนได้ค่ะ
ใบงานที่ 4.1 นะคะ ระดมความคิดวิเคราะห์ปัญหาค่ะ หัวใจของใบงานนี้ก็คือว่าทีมงานจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองในทีม เห็นสาเหตุของปัญหานะคะ ชวนกันคิด ชวนกันคุย เกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องเพศของเยาวชนในชุมชนค่ะ ในใบงานที่ 4 นี้นะคะ เราจะเริ่มพูดถึงปัญหากันแล้วนะคะ จากที่เราได้ตระเตรียมความพร้อมมาจากใบงานที่ 1 2 3 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะเริ่มการวิเคราะห์ยังไงนะคะ ให้เราใช้ปัญหาเป็นตัวตั้งต้นนะคะ ปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชนนั่นแหละค่ะ แล้วนำมาวิเคราะห์กับข้อมูลทางสถิติของสาธารณสุขนะคะ ทั้งข้อมูลของการฝากครรภ์ การคลอด การตั้งครรภ์ซ้ำนะคะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะมีอยู่แล้วที่รพสตหรือว่าโรงพยาบาลอำเภอนะคะ รวมถึงสถานการณ์ในโรงเรียนเนี่ยก็จะสามารถหาข้อมูลตามโรงเรียนได้ค่ะ ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นสถิติที่มีตัวเลขอยู่แล้วในชุมชนค่ะ
เมื่อเราได้วิเคราะห์ปัญหาทั้งหมดแล้วนะคะ เรามาช่วยกันเลือกค่ะว่ามี 3 ปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขหาแนวทางออกร่วมกันนะคะ โดยให้ใช้หลักในการพิจารณาก็คือว่า ปัญหานั้นมีความสำคัญและเร่งด่วนในพื้นที่นะคะ อันที่2ก็คือว่ามันตอบเป้าหมายของพื้นที่และจังหวัดด้วย และอันที่3ก็คือว่าเป็นความสนใจร่วมของคณะทำงานนะคะ โดยที่1ปัญหาที่เราเลือกมานั้นนะคะ เราจะมาใส่ตรงนี้นะคะ ในช่องนี้1ปัญหาในช่องนี้ต่อ1ใบนะคะทำทั้ง3ปัญหาค่ะ
เมื่อได้ปัญหาแล้วนะคะ ทีมชุมชนของเราก็จะมาค้นหาสาเหตุกันค่ะ ซึ่งจะเห็นว่ากระดาษตรงนี้อาจจะเล็กไปนะคะ ให้เอาปัญหา1ปัญหานะคะ ออกมาทำที่ฟลิปชาร์ตแล้วก็ช่วยกันตามหาสาเหตุค่ะ สาเหตุนั้นอาจจะไล่ด้วยคำถามว่าเพราะอะไร เพราะอะไรถึงเกิดเหตุการณ์นั้น เพราะอะไรเกิดขึ้น เพราะอะไรถึงสำคัญนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ จนเจอรากของปัญหานะคะ ซึ่งมีตัวอย่างอยู่ด้านหลังใบงานนี้ค่ะ
เมื่อวิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาค่ะ เราก็จะมาสรุปตรงนี้นะคะว่าเราจะทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราที่เป็นเยาวชนผู้ประสบปัญหาเนี่ยค่ะทำอะไรได้นะคะ ซึ่งตรงทำอะไรได้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผลลัพธ์การทำงานร่วมกันของทีมงานนะคะ โดยที่เราสามารถจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคู่มือนะคะ หน้า 15 เป็นต้นไปนะคะ
ใบงานที่ 4.2 นี้นะคะ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ ซึ่งแต่ละชุมชนก็อาจจะมีต้นทุนที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราจึงมาตามหากันค่ะว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง โดยที่เราจะทำวงกลมทั้ง 4 วงนี้นะคะ โดยดึงปัญหามาจาก 4.1 ค่ะ วงกลมทั้ง 4 วงนี้วงในสุดค่ะ จะเป็นวัยรุ่น ซึ่งก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะทำงานด้วยนะคะวงถัดมาค่ะ คนใกล้ชิด คนใกล้ชิดนี้ก็คือเพื่อน ผู้ปกครอง หรือว่าผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดกับวัยรุ่นนะคะ วงถัดมาค่ะ คือหน่วยงานที่ทำงานด้วย ซึ่งจะเห็นว่าทีมทำงานของเราอาจจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยงานนั้นๆนะคะ เมื่อใส่ไปแล้วโรงเรียนรพสตหรืออะไรก็ตามเนี่ย ลองดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆยังไงนะคะ และวงสุดท้ายที่ไกลสุดค่ะ ระดับนโยบาย ระดับนโยบายนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง วงกลมแต่ละช่องนะคะ ก็จะดูว่าจากกลุ่มเป้าหมาย คนใกล้ชิด หน่วยงานที่ทำงานด้วย แล้วก็ระดับนโยบาย แต่ว่าตอนวงกลมเนี่ยก็คือว่าในปัญหานั้นๆที่อยู่ในข้อ 4.1 นะคะ เราดูว่าปัญหานั้นๆเนี่ยเราต้องร่วมงานกับใคร แล้วเราร่วมงานกับเขาได้ที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ ทั้ง 4 วงกลมนี้นะคะ ทีมชุมชนช่วยกันระดมให้มากที่สุดเลยนะคะ ว่าใครเนี่ยเกี่ยวข้องบ้าง ตามระดับของวงกลมเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยเลือกนะคะว่าเราจะล้อมรอบวงคนที่เราร่วมทำงานได้ แต่หัวใจก็คือว่าเราระดมมาให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องร่วมมือกับคนที่เราได้เขียนเข้าไปในวงกลมนะคะ
ใบงานที่ 4.1 และ 4.2 นะคะ พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นแล้วค่ะว่าปัญหาของเราคืออะไร มีสาเหตุคืออะไรบ้าง และเราจะต้องไปทำงานร่วมกับใครค่ะ ใบงาน 5.1 ระดมความคิดวิเคราะห์ต้นทุนนะคะ หัวใจสำคัญของใบงานนี้ก็คือทำให้ทีมงานของเราค่ะ ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนต้นทุนของทีมเราที่มีนะคะ เพื่อที่จะเสนอการช่วยเหลือกันได้ค่ะ ในใบงานนี้นะคะ เราจะเลือกปัญหามาจากปัญหาที่เราสรุปกันไว้แล้วในใบงานที่ 4 นะคะ 3 ปัญหานั้นทำทีละปัญหานะคะ เราจะยกปัญหามาใส่ตรงนี้ปัญหาที่ 1 นะคะ ที่เราลำดับไว้แล้วนะคะ แล้วทีมเนี่ยค่ะ ซึ่งประกอบด้วย 4 ฝ่ายนะคะ ผู้พัฒนาทีม ผู้ทำงานชุมชน ผู้จัดการข้อมูล และผู้ประสานภาคีค่ะ เราจะเริ่มกันจากช่องที่ 1 เลยนะคะ ปัญหาที่เลือกมานี้นะคะ ทีมของเราได้ทำอะไรไปแล้วนะคะ และกำลังทำอะไรอยู่ แล้วต่อไปเนี่ยจะทำอะไรที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะ เมื่อได้ทั้ง 3 อันนี้ครบแล้วขยับมาช่องที่ 2 ค่ะ ลองมามองดูว่าเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือในด้านใดบ้างนะคะ เขียนให้ชัดเจนนะคะ จากนั้นค่ะ ช่องที่ 3 เราก็มาหาว่ามีใครล่ะที่จะมาสนับสนุนการทำงานของเราได้บ้าง ซึ่งอาจจะเป็นพวกเรากันเองนะคะ ในทีมทั้ง 4 ฝ่าย และเครือข่ายที่เรามีอยู่ข้างนอกค่ะ ให้เขาช่วยอะไรนะคะ เมื่อทำปัญหาที่ 1 เสร็จแล้วก็มาทำปัญหาที่ 2 และ 3 ค่ะ
ตรงนี้นะคะ ทีมชุมชนช่วยกันมองหาเลยค่ะ ว่าใครจะเข้ามาช่วยสนับสนุนปัญหานี้ของเราได้บ้างนะคะ และผู้ประสานงานภาคีค่ะ จะได้ไปเชิญชวนให้เขาเนี่ยมาร่วมแก้ไขปัญหาในชุมชนของเราค่ะ ถึงจุดนี้เราจะได้ตัวละครหน้าใหม่แล้วนะคะทำให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นค่ะ
ค่ะ เมื่อครบทั้ง 3 ปัญหาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาสรุปภาพฝันค่ะ เป้าหมายภาพฝันของทีมระดับชุมชนของเราว่าทั้ง 3 ปัญหาที่เราต้องการแก้ไขเนี่ย เรามีภาพฝันร่วมกันอย่างไรในระดับชุมชนนะคะ เมื่อเขียนตรงนี้ชัดเจนเข้าใจร่วมกันแล้ว ก็มามองดูค่ะว่าสิ่งที่เราฝันนั้นสอดคล้องกับภารกิจ 9 ด้านด้านใดค่ะ
ซึ่งภารกิจ 9 ด้านนี้นะคะ ทีมชุมชนช่วยกันอ่านได้เลยค่ะ ในคู่มือหน้า 15-18 ค่ะ ว่ามีรายละเอียดต่อภารกิจอย่างไรนะคะ
ใบงานที่ 5.2 การบูรณาการภารกิจ หัวใจสำคัญของใบงานนี้ก็คือ การมีส่วนร่วมระหว่างทีมงานนะคะ ที่จะคิดงานร่วมกัน เราจะใส่ชื่อผู้รับผิดชอบในแต่ละส่วนในการทำงาน เขียนแนวทางการมีส่วนร่วมนะคะ ในการแก้ไขปัญหา และผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการทำงานร่วมกัน หรือการบูรณาการนั่นเองค่ะ ในใบงานจะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ นี่ค่ะ ภาพฝันใส่ภาพฝันลงไป ซึ่งภาพฝันนั้นเราจะยกมาจากใบงานที่ 5.1 นะคะ ยกภาพฝันร่วมของทีมชุมชนมาใส่ตรงนี้นะคะ เป็นภาพฝันร่วมกันนะคะ จากนั้นมีอยู่ 3 ปัญหาใช่ไหมคะ เราทำไปทีละปัญหาค่ะ ปัญหาแรกเราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ ว่าเราจะทำโครงการอะไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะคะ วันที่เริ่มทำนะคะ และแนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งจะมาจากใบงานที่ 4 ค่ะ ซึ่งใบงานที่ 4 เราได้ระบุไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะทำอะไรให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาทำอะไรได้นะคะ นั่นคือผลลัพธ์ค่ะ ใส่ไว้ตรงนี้ ระบุปัญหาลงไปชัดๆตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ระบุกลุ่มเป้าหมายหลัก กลุ่มเป้าหมายรองถ้ามีนะคะ จากนั้นในขั้นต่อไปค่ะ เรา จะใช้การมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของทีม โดยที่จะจัดการปัญหาตามบทบาททีมค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ผู้พัฒนาทีมก็จะต้องมาช่วยกันคิดว่าผลลัพธ์ ที่เราจะต้องการให้เกิดขึ้นจากการแก้ไขปัญหานี้คืออะไรนะคะ เราจะคิดผลลัพธ์ก่อนที่เราจะคิดกิจกรรมค่ะ ไปในทุกๆอันนะคะ กิจกรรมที่เราจะใส่ลงไปขอให้เป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดผลลัพธ์เท่านั้นนะคะ และเราสามารถที่จะ หยิบเอากิจกรรมที่เราได้คิดไว้ใน 5.1 นะคะ แต่ขอให้เลือกกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ตอบผลลัพธ์เท่านั้นนะคะ มาใส่ให้ครบถ้วน เมื่อทำไปครบทุกฝ่ายแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่ามองหาการสนับสนุนค่ะ จากหน่วยงานที่เราคิดว่าเขาน่าจะสนับสนุนเราได้นะคะ ระบุลงไปค่ะ หน่วยงานอะไร สิ่งที่ต้องการให้สนับสนุนนั้นคืออะไร จากนั้นก็มาไล่ checklist ค่ะว่ามาจากกระทรวงไหน ภาคประชาสังคมไหน และตรงนี้ถ้าคนที่จะช่วยให้เราบรรลุผลลัพธ์ได้ไม่ได้อยู่ในนี้เติมลงไปได้เลยค่ะทำทีละปัญหานะคะ คิดโครงการไปทีละโครงการจนครบทั้ง 3 ค่ะ
และในส่วนข้างล่างนี้นะคะ ในส่วนของหน่วยงานต่างๆ ทีมงานต่างๆ ก็ช่วยกันคิดได้นะคะ ว่าเราอยากให้เขาสนับสนุนคนเงินงาน ระบุให้ชัดเจนค่ะ เพราะว่าผู้ประสานงานภาคีจะได้ไปประสานงาน เพื่อสนับสนุนโครงการของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ ใบงานที่ 6.1 นะคะ เป็นใบงานความก้าวหน้าของทีมค่ะ ตรงนี้เมื่อเราทำโครงการแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทีมชุมชนเนี่ยพูดคุยกันทุก 1-3 เดือนนะคะ โดยที่เราจะประเมิน 2 ส่วนค่ะ
เนื่องจากว่าการทำงานนี้นะคะ เป็นการทำงานที่เราจะร่วมกันแก้ไขปัญหาตามบทบาทของทีม โดยที่เราจะใช้ความก้าวหน้าทั้ง 4 ระดับขึ้นมาดูนะคะ เราสามารถกลับไปที่ใบงานที่ 3.1 ถึง 3.4 เพื่อจะลองมองดูค่ะว่าความสำเร็จใน 4 ระดับนั้นน่ะ เราได้ทำบทบาทของตัวเองขนาดไหนแล้วนะคะ
และก็ถึงวันที่เราจะมาประชุมกันนะคะ นัดหมายกันประชุมแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันระดมค่ะ ว่าเราได้ทำสิ่งอะไรไปแล้วบ้างนะคะลิสต์เป็นกิจกรรมเลยค่ะ เราจะมาประเมินความสำเร็จ 3 ด้านกันค่ะ อย่างที่1นะคะ ความสำเร็จจากการทำงาน ตรงนี้เราประเมินทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณได้เลยนะคะ ส่วนที่2ค่ะ ความสำเร็จของการทำงาน ตรงนี้เรามาดูกันว่าบูรณาการการทำงาน แล้วก็ขยายไปสู่จังหวัดแล้วหรือยังนะคะ และส่วนที่ 3 ค่ะ ความภูมิใจเป็นคุณค่าในระดับบุคคลนะคะ ตรงนี้ก็อยากให้ทีมนะคะ ชื่นชมกันและกันด้วยค่ะ เพราะว่าการชื่นชมกันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีพลังพร้อมที่จะไปต่อค่ะ
ใบงานที่ 6.2 ถอดบทเรียนขยายผลกิจกรรม หัวใจหลักของใบงานนี้ก็คือว่าเราจะเชื่อมโยงระดับพื้นที่ สู่หน่วยงานและสู่ระดับนโยบายนะคะ ซึ่งใบงานนี้เราจะทำในช่วงสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เราดำเนินโครงการเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราเนี่ยมาถอดบทเรียนกันนะคะ เพื่อที่จะให้คนในทีมทำงานนี้แหละค่ะ มาช่วยกันหาแนวทางที่เราจะเผยแพร่ผลการดำเนินงานของเรานะคะ ต่อไปค่ะ โดยเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ มองดูตัวเองทบทวนการทำงานในทีมนะคะ และชุมชนค่ะ ว่า เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ภายในทีมอย่างไรเนาะ แล้วก็ปรับวิธีคิดการทำงาน ให้มันสอดรับกับสถานการณ์ในพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นก็คือแนวทางที่จะทำให้เราได้ทำงานต่อไปในพื้นที่นะคะ จากนั้นค่ะ ขยับขึ้นมาค่ะ มองที่กลไกค่ะ กลไกการประสานงานของหน่วยงานในระดับพื้นที่นะคะ ว่ากลไกที่เราประสานงานกันอยู่นั้นเนี่ย ดีหรือยังทำให้เกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพในงานของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ค้นหารูปแบบที่เป็นการทำงานที่มันสอดคล้องกับระดับนโยบายค่ะ เมื่อถึงตรงนี้แล้วนะคะ ขยับขึ้นไปค่ะ จะต้องมองหาเวทีที่เราจะนำเสนอผลงานนะคะ เข้าสู่เวทีท้องถิ่นค่ะ ท้องถิ่นระดับอปท.หรือระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดนะคะ เพื่อที่ผลงานของเราเนี่ยถูกนำเสนอและ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานเหล่านี้ที่มีทรัพยากรอยู่ในพื้นที่ค่ะ
การถอดบทเรียนจึงสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าทีมชุมชนอยากจะให้เกิดการป้องกัน และอยากให้เกิดการลดปริมาณการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ทีมชุมชนต้องทำอย่างต่อเนื่อง จริงใจ ใส่ใจ เพื่อที่จะทำให้ยั่งยืนนะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วทำซ้ำค่ะ แต่ว่าอะไรที่เป็นปัญหาและอุปสรรค เราลองหากิจกรรมใหม่ๆทำต่อไปค่ะ ในการทำงานชุมชนในครั้งนี้นะคะ ก็อยากให้ผ่อนคลาย ไม่เร่งรีบนะคะ แล้วก็มีแนวทางในการจัดประชุมอย่างมีประสิทธิภาพที่แนะนำไว้ในคู่มือหน้า 13 และ 14 ค่ะ โดยบอกว่าการทำใบงานแต่ละครั้งนะคะ อาจจะใช้เวลาครึ่งวันหรือ 1 วันก็พอค่ะ แล้วค่อยกลับมาทบทวนและคิดกันใหม่นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ตึงเครียดเกินไปค่ะ จากนั้นการทำงานของชุมชนเรานะคะ อยากให้นึกถึงหลัก 4C ไว้ค่ะ 4C ในที่นี้นะคะ ก็คือการเชื่อมโยงการทำงานกันและกันนะคะ ต่อด้วยการทำงานสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพ รับฟังกันให้มากนะคะ เคารพความแตกต่างหลากหลาย สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เคารพกันและกันค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ขอให้ทำงานอย่างเชื่อมโยงกันนะคะ เชื่อมโยงแล้วไปข้างหน้าค่ะ และสุดท้ายบรรยากาศของการทำงานสำคัญมากๆค่ะ ทีมงานทุกคนจะต้องร่วมสร้างสรรค์บรรยากาศให้เป็นบรรยากาศที่เป็นมิตรนะคะ
ในการทำงานนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความคิดของเราก่อนนะคะ แม้ว่าในระหว่างทางเนี่ยเราทำงานแล้วเราเจอทัศนคติที่ไม่ตรงกันค่ะ ขอให้กลับมายึดหลักเดียวกันนะคะ หลักที่ระบุไว้ในพรบนะคะ คือสิทธิของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเนี่ยตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปีนะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะ ได้รับข้อมูลข่าวสารและความรู้ ได้รับบริการอนามัยเจริญพันธุ์ ได้รับการจัดสรรสวัสดิการสังคม ได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคและที่สำคัญนะคะ ได้รับการรักษาความลับและความเป็นส่วนตัวค่ะ
เด็กๆของเราเยาวชนของเรานะคะ วันหนึ่งก็ต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีเด็กกลุ่มใหม่เด็กรุ่นใหม่นะคะ เติบโตขึ้นมา การทำงานป้องกันนี้นะคะ จึงเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่จะทำเสร็จภายในปีเดียวนะคะ เพราะว่าเรื่องการติดตั้งความรู้และทักษะนี้ เราจะต้องทำกันอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าหัวใจก็คือว่าชุมชนของเราอยากจะลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นทีมชุมชนคะ งานนี้อาจจะเป็นงานระยะยาวค่ะ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำกันต่อไปนะคะ
ถ้าเราติดตั้งวิธีคิดเหล่านี้ในเด็กเยาวชนรุ่นนี้แล้วค่ะ เขาก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีวิธีคิดที่จะดูแลเยาวชนรุ่นต่อไปได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ